สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมาพอดีพี่ปลาร้อยหยกไทเอนะอันนี้เป็นหยกไทเอนะลูกค้าเป็นหยกเกรด A นะ เป็นหยกเกรด A นะคะเป็น6มิลนะลูกค้าอันนี้ ใช้จรวดชุบ 24K หนา5ไมล์นะลูกค้า อันนี้เป็นหยกไทเอนะ ความยาวประมาณ25ได้นะพี่ปลาว่า
อาหารยอดนิยมประจำทุกหมู่บ้าน ขนมปัง
24อ่ะความยาวอยู่ที่25นิ้วนะลูกค้า อันนี้สวมหัวได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้เป็นหยกไทเอนะ รุ่นนี้ 2,500 ลดเหลือ 1,450 นะเพราะพี่ปาไปดูที่เขารีวิวเวลาเขาร้อยเขาไม่ได้ร้อยอย่างนี้นะคะลูกค้าแล้วราคาจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะคะอันนี้พี่ปาร้อยใช้จรวด 24K นะคะ ใช้จรวด 24K นะคะ หนาอยู่ที่5ไมล์นะคะ เฉพาะสร้อยคอนะคะ 1,450 ส่วนเหรียญ ส่วนเหรียญสมเด็จโตนี้จะ อยู่ที่350 บาทนะคะลูกค้า แยกขายนะคะลูกค้าถ้าซื้อนี่ก็ 1,450 อันนี้ก็350นะคะ อันนี้คือพี่ปาเพิ่งทำงานเสร็จพี่ปาลองลงงานแค่เส้นเดียวนะคะเพราะว่า งานนี้แบบ ต้นทุนมาสูงอะลูกค้านะคะต้นทุนมาสูงสีเขียวก็มีนะไทเอลูกค้าสามารถ request แล้วก็สั่งพี่ปลามาได้เป็นไทเอนะคะ จะอยู่ที่ 1,450 นะคะ เพราะว่าไม่ได้บวกเยอะนะคะไม่ได้บวกเยอะค่าร้อยค่าตะขอก็450แล้วลูกค้า พี่ปลาไม่ได้บวกเยอะอันนี้ไทเอเลยก็ขายกันเส้นหนึ่ง 2,500 ถ้าร้อยเสร็จแล้วนะ ร้อยเสร็จแล้วลูกค้าไปใส่ได้เลยแต่เขาไม่ได้ใช้ตะขอชุบผ้าไหมนะคะเขาคือพี่ปาไม่รู้ว่าใช้ตะขอแบบไหนแต่งานพี่ปาเนี่ยจะใช้ตะขอชุบผ้าใหม่นะจะอยู่ที่ 1,450นะราคาปกติ 2,500 นะ อันนี้เป็นราคาที่พี่ปลาลดให้นะคะ เหลือ 1,450 บาทนะคะ แล้วก็จะมีงานทัวมารีนนะคะทัวมารีน20 นิ้ว รุ่นนี้20 นิ้วนะคะลูกค้า20 นิ้ว1,650นะคะ
โอเค
1,650 ลูกค้า
กูเห็นคำ
request มานะคะว่าลูกค้าจะใส่จี้หรือไม่ใส่จี้ถ้าไม่ใส่จี้พี่ปาจะใส่ห่วงอย่างนี้ให้แต่ถ้าลูกค้าใส่จี้พี่ปาก็จะใส่ห่วงกลมให้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ แหวน60แหวนไซส์60นะลูกค้าสวยมาก จาก 2,500 เหลือ 1,650 ลงยานะงานสวยมากนี่เห็นไหมใส่แล้วสวยมากสวยจริงๆ กำไรนี้ 55,000นะคะลูกค้าเป็นทอง 18K นะคะ 55,000 นะคะ แล้วก็นี่ประมาณนี้นะ อันนี้จะอยู่ที่ 1,650 นะคะลูกค้าทัวมารีนสวยมาก เราไปใส่จี้ได้นะคะเราไปใส่จี้ได้นะคะ รุ่นนี้ 2,500 นะคะ 2,500 ค่ะพร้อมจี้นะคะ 2,500 พร้อมจี้นะคะ ชุดนี้เหมือนกัน 2,500 พร้อมจี้นะลูกค้าอันนี้เปลี่ยนจี้ได้ เส้นนี้เปลี่ยนจี้ไม่ได้นะคะแต่ลูกค้า request มาได้ว่าพี่ปาร้อยแบบเปลี่ยนจี้ได้ พี่ปาก็จะจัดการให้นะ อันนี้ก็ 2,500 ค่ะลูกค้าเป็นงานชุบ 24K นะ ชุบ 24K ทั้ง3เส้นเลยตัวจี้นะชุบ 24K นะ5ไม้ตัวจี้นะคะ อันนี้ใช้ทัวมารีนชีวิตครอบครัวมีความสุขแล้วใช้เป็นหยก <coughs> น้ำผึ้งนะคะลูกค้าที่เขาเรียกหยกแดงอ่ะเขามาขายกันแพงนะหยกแดงอ่ะ เนี้ยหยกแดงค่ะลูกค้า เฉพาะคอก็อยู่ที่ 1,250 นะแต่นี้พี่ปาขายพร้อมจี้ อยู่ที่ 2,500 นะ อันนี้ 6,500 นะคะลูกค้าอันนี้เป็นเรือนที่ขึ้นมือนะคะ อันนี้ 6,500 ค่ะเรือนขึ้นมือนะคะแพงที่ค่ามือนะคะ 6,500 นะคะ 6,500 อันนี้เป็นสร้อยที่พี่ปาร้อยเองนะ รีวิวแล้วรีวิวอีกเดี๋ยวขาย <laughs> ใครอยากได้อะไร request มานะอันนี้โกเมนนะคะ 1,250 ใช้ตะขอชุบ 24K หนา5ไมครอนนะ ตะขอชุบ 24K หนา5ไมครอนนะลูกค้าค่ะ แหวนวงนี้ลดราคาอยู่นะลูกค้าจาก 1,850 เหลือ 1,250 อันนี้พี่ปาลดไซส์54งานยังไม่ชุบเพิ่มนะลูกค้าถ้าชุบเพิ่มนี้ 2,500 เลย แต่ไม่ได้ชุบเพิ่มอ่ะ รุ่นนี้ 1,450นะคะ งานชุบ 24K หนา5ไมล์ค่ะ แต่ลูกค้า request มาได้ว่าจะขอ <coughs> เขาเรียกว่า จะขอ1 2 3อะไรเงี้ย4 5คือพี่ปาทำให้ได้นะคะ ในราคาเท่ากันนะคะ เส้นนี้ 1,450ลูกค้าจี้อย่างเดียว 1,250อันนี้พี่ปาแถมสร้อย บวกไป200แล้วก็มีสร้อยนะ รุ่นนี้ก็สวยนะมีทับทิมด้วยรุ่นนี้ 1,450รู้สึกรุ่นนี้ลดเหลือ 1,250นะลูกค้า 1,250มีโทมารีนกับทับทิมนะมีโทมารีนกับทับทิมนะคะ อันนี้พี่ปาอวดแหวนนะว่าแหวนสวย <laughs> นะคะ อ๋อลืมรีวิวชิ้นนี้ลูกค้า ชิ้นนี้ชุบ 24K หนา5ไมล์ เอ้ยไม่ใช่ชิ้นนี้ชุบขาวอะลูกค้า 1,250บ่อจอห์นสันนะลูกค้าบ่อจอห์นสันสวยสีชมพูนะคะสีชมพู ไซส์ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ หาวัดไซส์อะ ป่าวัดไซส์ไปไหนอีกอะ อ๋อพี่ปลาให้เขาปรับ55 55นะลูกค้า 1,250ชุบขาวหนา5ไมล์แล้วนะคะชุบขาวหนา5ไมล์สวยค่ะ 1,250นะ1,250วงนี้850ยังไม่ชุบนะคะ นี่ไซส์58นี่นะ58 1,250นะลูกค้า อันนี้ชุบแล้วนะคะ ไซส์57 1,250นี่ชุบแล้วนะชุบแล้ว ลดจาก 1,850นะลูกค้าอันนี้พี่ปาเอามาลดนะ อย่างรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 1,250ลดเหลือ650ใช่ไหม เมื่อกี้พี่ปาบอกเท่าไหร่อ่ะ450เอง เมื่อก่อนขายอยู่ 1,250นะอันนี้เหลืออยู่วงเดียวพี่ปามาลดเป็นสตาร์ไซส์55นะ450 บาทอันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์แล้วอันนี้พี่ปาลดตั้งใจลดนะ อันไหนอ๋อ มีพญานาค3เสียนลูกค้าพี่ปาขายอยู่ 3,500นะ 3,500อันนี้ลดให้เลย3เสียนนี้สวยนะข้อมือ16ใส่ได้ พี่ปาลดให้เหลือ 1,850โลกของอันนี้ทับทิมแท้นะโลกของ 1,850ค่ะลูกค้าจาก 3,500ลูกค้าไปซื้อใหม่ไม่ได้เพราะอันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์ละอันนี้ลดให้ อยากได้ตังค์ ลดให้ 1,850นะเรือนเงินนะเงินแท้3เสียนนะ แล้วยังมีอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นงานเงินแท้ชุบ24เอ๊ะชุบขาวหนา5ไมล์นะ อันนี้ข้อมือ17 16 17นะคะ อันนี้ได้เท่ากันนะลูกค้าจาก 2,000 3,500นะเหลือ 1,850 ราคานี้อันนี้เป็นราคาลดนะ พี่ปา วางไว้เฉยๆพี่ปาไม่ได้ใส่ไงแล้วเอามาลดให้ลูกค้านะอันนี้สวยนะลูกค้า 1,650 นะคะ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 1,400อ๋อเดี๋ยววันนี้ลดให้แล้วกันรุ่นนี้พี่ปาลดให้เหลือ 1,250 มันเพื่อขายทับทิมมาลูกค้าอันนี้ทับทิมนี้จะ มีนิดหนึ่งนะ มีร่องรอยการเดินทางนิดหนึ่งแต่ประมาณ20กะรัตนะลูกค้าค่ะ อันนี้ประมาณ58ได้นะสวย ให้1,250พอลูกค้า อันนี้ก็สวยลูกค้าอันนี้ไซส์60 1,250ขายทับทิมมาลูกค้าอันนี้62นะ62นะคะ 1,250แล้วก็เส้นนี้สวยมากค่ะลูกค้า 1,450นะสวมหัวได้หมดเลยนะลูกค้าค่ะอันนี้เป็นงานทัวมารีนนะ อันนี้เป็นงานพี่ปลาฝีมือเมื่อก่อนพวกนี้พี่ปลาจะขายอยู่ที่ประมาณ 2,500 3,500 4,500นะเพราะว่า ได้ทัวมารีนมาแพงอันนี้พี่ปลาได้มาถูกพี่ปลาเลยขายถูกนะ ได้มาถูกขายถูกนะลูกค้า อันนี้ 1,450นะคะเฉพาะจี้ก็ 1,250แล้วจี้ประมาณ 14-15 กะรัตนะ สวยอันนี้ใส่สวยมาก ใส่สวยจริงไม่ได้สวยเล่นๆสวยจริงนะลูกค้าไม่ได้สวยเล่นนะ ลูกค้าค่ะอันนี้หยก อันนี้ไม่ใช่หยกไทยเอนะอันนี้หยกพม่านะ อันนี้หยก อันนี้ 1,450นะคะ อันนี้เป็นปีเสียคาบ เหรียญนะคะปีเสียคาบเหรียญนะคะอลังการงานสร้างค่ะ รุ่นนี้ 1,450นะคะลูกค้าค่ะ 1,450พี่ปาจะมารีวิวงานต่อ เมื่อวานจะไม่ได้เท่าไหร่รุ่นนี้ เมื่อวานจะไม่ได้รุ่นนี้550เหรอ จำไม่ได้จริง อันนี้ให้450นะลูกค้าสวยนะ เป็นงานเงินแท้จุกพี่ปลาแล้วก็เป็นทับทิมแท้450พอทับทิมประมาณ12กะรัตนะลูกค้าใหญ่นะทับทิมใหญ่นะ อันนี้650ค่ะ650อันนี้ประมาณ20กะรัต650ค่ะทับทิมแท้650ค่ะ
เหยื่อของพี่
มีโค ไข่ปลาคาเวียร์ให้นะคะ
เป็น
ชิ้นนี้ ให้เท่ากันนะคะ450อันนี้พี่ปาลดนะคะ ลดนะคะอ่ะ ชิ้นนี้950อันนี้สวยใหญ่อันนี้ใหญ่950
อะไรนะ
950ค่ะอันนี้950ลูกค้าได้สร้อยด้วยนะ
ไวรัสอ่ะ
อ่ะ ชิ้นนี้
ไวรัสก็มา
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
คิด650เนาะ650 650 650นะคะ ลูกค้าจะได้สร้อยพร้อมสร้อยนะคะ เป็นเงินเรือนเงินนะคะจุกพี่ปลาแล้วก็พร้อมสร้อยนะจ๊ะ
เลี้ยงแมวอย่าปล่อยออกไปนอกบ้านนะได้หวัดนกมาแมวติดแมวตาย
อันนี้เป็น ไหมเอ้ยเขาเรียกว่าควอตแดงนะลูกค้าควอตแดง กับ14ตาอันนี้คิด350บาทนะคะควอตแดง14ตา ควอตแดง14ตานะคะหินทิเบตนะคะ อยู่ที่350บาทนะคะ หินปลดหนี้ พี่ปาขายอยู่850อันนี้พี่ปาลดให้750บาท750บาทหินปลดหนี้นะคะ750บาท ลูกค้าคู่นี้850บาทค่ะอันนี้1แถม1นะคะ850บาท นะคะ1แถม1เฉพาะอันนี้450นะอันนี้พี่ปาแถมคู่นี้850บาท
หมู่บ้านหลีกนินทา
ไหมทองจาก1,850เหลือ1,450นะคะ10มิล
ขึ้นบ้าน
10มิลค่ะลูกค้า1,450 10มิลนะ Moonstone ค่ะ อันนี้ moonstone 10มิลนะคะ1,250เหลือ ลดเหลือ850อันนี้ aquamarine นะคะอันนี้ของแท้นะลูกค้า850บาท นะคะเส้นละ850ปกติขาย1,250อันนี้เหลือ850นะจ๊ะ aquamarine aqua ปลอมเยอะนะลูกค้า ไหมเขียวค่ะไหมเขียว2,500พี่ปาลดให้เหลือ1,850อันนี้เคลียร์ของนะ2,500เหลือ1,850อันนี้ไหมเขียวนะคะ10มิลค่ะลูกค้า ใส่กับไหมทองสวย
สวยจริง
1,850นะคะอ่ะ10มิลไหมเขียวนะ1,850อันนี้พี่ปามาลดนะ ไม่ได้ลงงานหินเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงก็ทำงาน เอามาทำต่างหูแจกลูกค้าหมด <laughs> เส้น 2-3 พันก็ เอามาทำงานแจกลูกค้าหมดอ่ะ อันนี้รวมหินนะคะเอ้ยรวมอันนี้เป็นหยกอินเดียนะคะ450 บาท หยกอินเดียนะคะลูกค้า450 บาท นี่นะ ขายพอค่ากาแฟ เดี๋ยวนี้อย่าไปคิดมากนะขายเอา ค่ากาแฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีงาน ลูกค้านี้53นะ53 850เส้นผ่าศูนย์กลางนะ53 810งานสวยมาก อันนี้64ค่ะ1,250 64นะทับทิมแท้ อันนี้53ใช่ไหมเมื่อวาน553นะ53อันนี้850ค่ะอันนี้เป็นโมราค่ะ อันนี้558 58นะ58อันนี้อยู่ที่850นะ850งานสวยโมรานะลูกค้า อ่ะต่อไป คนหางช้าง850ค่ะทับทิม2เม็ด ทับทิม3เม็ด อันนี้ไข่มุกราตรีนะ850 บาทค่ะหยกเรืองแสง เดี๋ยวพี่ปาจะเรืองแสงให้ดู ไฟโทรศัพท์ไม่ work ต้องอีกไฟหนึ่ง ต้องเป็นไฟนีออน นี่นะ850นะลูกค้า810เป็นหางช้างแอฟริกานะลูกค้าเพราะว่าอันนี้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายลูกค้าอันนี้สวยมาก บุษราคัมเนี่ย พี่ปานี่สวยสีแม่โขงนะ อันนี้จาก 2,500 เหลือ 1,850 นะ รุ่นนี้น่าจะไซส์ประมาณ55นะพี่ปาว่า57เหรอ57ค่ะลูกค้า57สวยมากนะคะ57 1,850นะชุบ 24K นะ5ไม้โอ้พี่ปาดูที่เขาไปหลอมมานะก็จะมีคุณยายอะไรเงี้ยคือเวลาลูกค้าเขาคงไม่หลอกลูกค้าว่าอันนี้เป็นทอง1 บาททอง2 บาทในราคา 2-3 พันน่ะ เข้าใจไหม แล้วเขาก็ F อะ F ซื้อไปแล้วก็ เอาไปเช็คที่ร้านทองคือ
Hell yeah.
เอาไปเช็คร้านทองอ่ะ เพื่อที่จะให้เจอทองแท้อ่ะเข้าใจไหม
ก็เอาภาษี ของประชาชนตอบ win-win
เนี่ยอย่างนี้เป็นงานเงินแล้วก็ชุบ 24K หนา5ไมล์เนี่ยอย่างเนี้ยงานเงินนะ ชุบ 24K หนา5ไมล์เวลาพี่ปาขายพี่ปาขายว่าทองแท้ไหมไม่พี่ปาเจ้าก็บอกว่าเป็นงานเงินนะคะชุบ 24K หนา5ไมล์อ่ะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้นะเป็นงานเงินนะ เนี่ย อันเนี้ยไม่ชุบมันอยู่ที่ 2,500 ลูกค้าพอชุบแล้วเนี่ยเส้นเนี้ย 3,500 ลูกค้า แล้วลูกค้าอยู่ดีๆแบบประมาณว่าเอาไปเช็คร้านให้แบบว่าเนี่ยซื้อออนไลน์มาอะไรเงี้ยประมาณซื้อออนไลน์มาแล้วเจ้าของร้านเขาก็ต้องคิดว่าไอ้คนขายออนไลน์เนี่ยมันหลอกลวงเหรอประมาณเนี้ยคือคนซื้ออ่ะคุณต้องรู้นะว่า คำว่าหลอกลวงคือไม่มี คนฉลาดน้อยที่ไหนที่ เอาทอง2 บาท 3 บาทมาขาย 5,000 6,000 เข้าใจไหม ทองแท้อ่ะ อย่างนี้ก็ประมาณ3 บาท 3 บาทไหมเดี๋ยวนะพี่ปาชั่งให้ นี่เป็นงานเงินนะคะ ชุบ 24K หนา5ไมล์ นี่เป็นงานเงินแท้อันนี้งานเงินของพี่ปลางานเงินแท้ เวลาพี่ปลาขายพี่ปลาไม่ได้บอกทองแท้นะลูกค้าเดี๋ยวคนเขาจะมาด่าเอา อันนี้2 บาท 3ประมาณเกือบ2 บาทลูกค้า เพราะถ้าลูกค้าซื้อไม่ชุบอะงานเงินนะ เขาก็จะอยู่ที่ 2,500 แล้ว 2,500 นี้พี่ปาชุบเรียบร้อยละอันนี้ขาย 3,500 อันนี้ปกติขายอยู่ 4,500 นะเพราะว่าเป็นงานเงินเอามาชุบไม่ใช่งานทองแดงนะลูกค้าเป็นงานเงินแท้ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีตีตาว่า925นี่เห็นนะ925เนี่ยเส้นเนี้ย 3,500เนี่ยอย่างเส้นนี้เป็นงานเงินแท้ลูกค้าพี่ปาขายอยู่ 1,450 เนี่ย งานเงินแท้ ตอนนี้ก็ลดได้เต็มที่อยู่ที่ 1,250 อันนี้เป็นงานเงินแท้นะ งานเงินแท้เอาไปชุบ 24K หนา5ไมล์ไม่ใช่ทองแท้นะลูกค้า ไม่ใช่งานทองเคด้วยแล้วเขาจะเรียกว่าอย่างเงี้ยทองเก๊ คืองานเงินกันลูกไม่ใช่ทองเก๊งานเงินแล้วเอามาชุบ มันขายไม่ได้เข้าใจไหมแต่ถ้าคุณขายเงินน่ะขายได้ขายเป็นงานเงินน่ะขายได้อันนี้เป็น925นะลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ย 1,250 ลูกค้า อันนี้เป็นงานที่พี่ปาชุบไว้ พอมันมีข่าวตอนนั้นพี่ปาก็ไม่อยากรีวิวไง ว่าขายของปลอมอะไรเงี้ย คือเราขายงานเงินแล้วเอาไปชุบ 24K ถ้าคุณไปซื้อ2 บาท คุณก็จะใช้เงินประมาณ 80,000 80,000 85,000 86,000คุณถึงจะซื้อได้เส้นหนึ่งเข้าใจไหม อันนี้มันเป็นงานเงินแล้วมาชุบ 24K หนา5ไมล์ แล้วคุณเอาไปเช็คกับร้านที่เขาเช็ค คุณบอกว่าซื้อจากออนไลน์เหมือนกับคนออนไลน์ไปหลอกลวงคุณน่ะเข้าใจไหมคนดีก็มีนะคนไม่ดีก็มีมันจะเหมารวมหมดเลยอะว่าคนขายออนไลน์อย่าไปซื้อนะพันนู้นพันนี้แต่เราไม่ได้บอกคุณว่าเป็นทองแท้นะถ้าใครบอกว่าทองแท้2 บาทในราคา 3,000 คุณสันนิษฐานเลยมันของเก๊เข้าใจป่ะ ทีนี้คนขายออนไลน์เขาจะเสียชื่อไง เพราะว่า มันมีสังคมทุกสังคมมันจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีเข้าใจไหมมันจะทำให้ คน อ่ะอย่างงานพวกนี้ เวลาขาย จะบอกว่าทองแท้ไหมไม่อันนี้เป็นสแตนเลสพี่ปาเอาไปแถมให้ลูกค้าเก็บไปแถมให้ลูกค้าไม่ได้ขาย อย่าบางทีเห็นเจ้าของร้านที่เขาเช็คใจดีอะไรเงี้ย พอไปแล้วทองปลอมหมดเขาก็ให้ตังกลับมาอีกอะไรเงี้ยเขาก็เมตตานะแล้วก็เขาก็ คนขายออนไลน์เขาก็จะโดนว่าอย่าไปซื้อของออนไลน์พันนั้นคือลูกค้าต้องรู้ว่าซื้อทองให้ไปซื้อร้านทองอะไรเงี้ยแต่ขายออนไลน์เราก็ต้องดูว่า ไอ้คนนี้เป็นยังไง ต้องดูด้วย คนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงลูกค้าเช็คได้นะคะ พี่กาขายออนไลน์มากี่ปีลูกค้าก็เช็คได้ว่าพี่ปาขายแล้ว พี่ปาบอกพูดความจริงไหมอ่ะพี่ปา ทอง 18K พี่ปาก็ขายพี่ปาก็บอกว่าทอง 18K อ่ะพี่ปาก็บอกทอง 18K นี่อย่างเนี้ยอันนี้เป็นงาน จันนะแต่เป็นงานเงิน นะเห็นไหม925เห็นไหม925แล้วก็ไปลงยาอันนี้ 2,500 ลดเหลือ 1,650 อันนี้งานเอาไปชุบ 24K หนา5ไมล์อ่ะอันนี้ชุบ 24K หนา5ไมล์ ในตัวพวกนี้มันจะมี ถึงจะเป็นทองเหลืองมันก็มีส่วนผสมของทองแดงของสังกะสีอะไรเงี้ยมันแล้วแต่มันจะทำให้ต้นทุนมันถูกลงบางทีเขาเอาทองเหลืองไปเช็คไง ได้ทองเหลืองก้อนมาแบบประมาณสัก 20-30 ปีเป็นมรดกตกทอดพอไปเช็คมันเป็นทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เวลานั่นคือสงสารคนที่ขายออนไลน์ที่เขาเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงคือเขาก็ขายของปลอมกันเปล่าๆก็บอกนี่ทองเก๊ทองปลอมนะ แล้วไป F ทีนี้ อยากจะขาย เอาเงินมา อยากจะขายเอาเงินมาถ้าลูกค้า ซื้อเพื่อการลงทุนน่ะลูกค้าไปซื้อร้านทองเลยซื้อทองแท่ง อย่าไปซื้อทองรูปพรรณถ้าทองรูปพรรณน่ะ สมมติว่าตอนนี้เราซื้อทองรูปพรรณบาทหนึ่ง 43,000 ราขายคืนเนี่ยได้ประมาณ 41,000 ประมาณนี้แต่ถ้าลูกค้าซื้อทองแท่งตอนนี้บาทหนึ่ง 43,000 ลูกค้าซื้อ 43,000 ลูกค้าขายคืนได้ 42,900 ถ้าทองแท่งนะ ลูกค้าถ้าซื้อของเพื่อการลงทุนน่ะให้ซื้อทองแท่งนะ ซื้อเพื่อการลงทุนนะ แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อมาใส่รูปพรรณเพื่อการลงทุนอ่ะมันขาดทุน ถ้าจะขายก็ต้องต่อเมื่อ5 ปี 10 ปี 20 ปีอันนี้คือกำไรแต่ถ้า ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้มันขาดทุน นะบาทหนึ่งขาดทุนแล้ว 2-3 พันละ นอกจากลูกค้าเอาไปให้เขาหลอมก็ได้ราคาแบบน่าจะแบบทองแท่งอะไรเงี้ยให้เขาหลอมอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปไกลอีกต่างจังหวัด ต่างจังหวัดไปไกลอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าซื้อเพื่อการลงทุนให้แนะนำเป็นทองแท่งนะ มันขาดทุนนิดเดียวมันขาดทุนแค่100 เดียวถ้าเราซื้อวันนี้ขายวันนี้เลยก็ขาดทุนแค่100 เดียวนะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเพื่อความสวยงามอ่ะคิดถึงพี่ปลาเลย ใส่เพื่อสวยงามอ่ะใส่เพื่อสวยงามใส่เพื่อสุขภาพ ใส่เพื่อสวยงามใส่เพื่อสุขภาพ ลูกค้าคิดถึงพี่ปลาได้เลยอ่ะคุณปลา จะซื้อใส่สวยงามอ่ะใส่เพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย ลูกค้าก็สามารถซื้อกับพี่ปลาได้นะ มีพลอยแท้หินแท้มุกแท้อะไรเงี้ย มีตั้งแต่ราคาอย่างมุกแท้เส้นหนึ่ง500-600ก็มี700-800ก็มี1,000 2,000ก็มีแล้วแต่เกรดแล้วแต่ราคา นะ ลูกค้า ก็สามารถที่จะแต่ส่วนมากก็ เป็นสวนะส่วนมากเขาถ้า เขาชอบแอปไงชอบ F แบบว่าอยู่บ้านไง เหงา F ของอะไรเงี้ย F ของ F ไปเรื่อยอ่ะF ของ F ไปเรื่อยอ่ะ แล้วนึกวันหนึ่งตังหมดอยากขายของอ่ะ แบบนี้ให้ไปซื้อทองแท่งเก็บไว้นะแต่ถ้าใส่สวยงามไม่นึกถึงพี่ปลา นะอันนี้มุกแท้นะคะรุ่นนี้ 2,500 2,500ไม่แถมแหวนนะคะแต่ลูกค้าซื้อ 3,500 มีแหวนให้วงหนึ่งแหวนวงนึงก็ 1,200 1,400 1,800 แล้วแต่นี่พร้อมต่างหูนะคะลูกค้า 2,500 อันนี้เม็ดเล็กนะคะที่ขายเคยขาย 3,500 เม็ดใหญ่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเขาทำไมของฉัน 3,500 ทำไมนี้อันนี้เม็ดเล็กค่ะ ต่างหูก็จะประมาณนี้นะลูกค้าเนี่ยต่างหูก็รุ่นนี้2,500แล้วก็จะมีรุ่น 4,500 4,500 นี่แถมแหวนในวงหนึ่งนะต่างหูแล้วก็แหวนหนึ่งวงรุ่นนี้ 4,500 นะเป็นบารอกนะ ต่ออีกยาวอีก <laughs> อันนี้ ก็รีวิวจนกว่าจะขายออกอะนะอันนี้950นะคะพร้อมต่างหู950พร้อมต่างหูนะลูกค้า มีเส้นเดียวนะ นี่นะคะ อันนี้ 3,500 นะลูกค้า16 มิลนะ 3,500 นะคะลูกค้าเทียบกับ10 มิลนะคือแบบอลังการงานสร้างมากเลย อันนี้16นะลูกค้า16 17 มิลได้แต่ถ้าเราเทียบกับ10 มิลนะลูกค้าเดี๋ยวเทียบให้ลูกค้าดู ว่ามันต่างกันเยอะอ่ะลูกค้า นี่นะ นี่ 3,500 อันนี้ 1,250 นะคะลูกค้ามีงบน้อยก็ ซื้อ ที่ราคาย่อมเยาอ่ะเส้นนี้ราคาถูกนะลูกค้า มุกกับหยกแท้ 1,450 นะคะโอเค เดี๋ยวลูกค้าจะให้รีวิวอะไรก็บอกพี่ปาหรือลูกค้าอยากให้พี่ปาทำอะไรก็บอกพี่ปานะ โอเคขอบคุณมากสวัสดีค่ะ